สวัสดีสบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน มื้อนี้สาวเจียว ขึ้นแต่ไฮ่แต่นาเนาะ ขึ้นพักเที่ยงพักเพลจ้าตอนนี้ว่าสิตำมะฮุงกินเล่นจ้ะแต่ว่าก่อนอื่นนะสิตำมะฮุงก็ต้องหาแนวกินกับก่อนจ้ะนั่นก็คือเฮามีแนวกินกับก็คือหมากกระเสกค่ะหมากกระเสกเขาอยู่ต้นนั้น <laughs> ต้นนี้มันก็เพิ่งเป็นได้บ่นานเนาะจ้ะนี่หมากกระเสกเขาก็ได้ ต้นบ่ใหญ่ปานใดจ้ะเพราะว่าเพิ่งเป็นบ่กี่ปีเองก็เลยต้นบ่ใหญ่ ต้นยังน้อยอยู่ หมากกระเสกเพิ่นก็เพิ่งเป็นดอกได้ประมาณทิศสองทิศที่แล้วแล้วก็เป็นหมากเลยตอนนี้ก็พอกินพอเก็บไปกินได้แล้วจ้ะ เดี๋ยวเฮาเก็บก่อนนะ แดดฮ้อนแห้งแห้งทุกคนเพราะว่าฝนบ่ตกซ้ำ แดดออกได้แบบ สามสี่มื้อแล้วจ้ะ ฝนเซาตกแล้ว อันต่ำๆมันก็เด็ดเอากันละกันเฮาเด็ดถึงอยู่ นี่ แดดออกก็เฮาดำหน้าก็ดำหน้า สูบน้ำเอาจากพายมาเนาะ สูบตั้งแต่ดำมานี่ไม่แต่สูบน้ำเอา ฝนตกลงมากับบ่ค้างซ้ำ นะเฮาก็มีหลายอย่าง มีให้กินอยู่เด้จ้ะปลูกเองทั้งนั้นละจ้ะ มันก็เซแล้วก็ปลูกเอง <laughs> เขาอยากได้อันแก่มันเนาะแต่ว่ามันคงสิบ่มีดอกเพราะว่ามันเพิ่งเป็นหมากแต่บ่นานเดี๋ยวมันมีแต่หมากอ่อนๆมาเดี๋ยวจะขึ้นข้างเทิงเนาะขึ้นเทิงเทิงหาเอาหมากแก่มันไปขึ้นเทิงกันหาสิปีนต้นแล้วจะบัดนี้ อืมเอาหมวกไป ฮ้อนแห้ง มันมืดเนาะมันสูแซงบ่ไหวโทรแซงโทรศัพท์กล่องก็ได้สูแซงบ่ไหวเฮาสิปีนกันเลยจ้ะ <laughs> ทุกคน ตอนนี้ซาเจียวกะ ขึ้นมาหอต้น มากระเสกเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิหาเอา หมากมันพอดีกินเนี่ยเนาะ เป็นลายอยู่ได้เป็นดกอยู่จ้ะทุกคน อืมเอาไว้กินเวลาตำมะฮุงหรือว่าแกงหน่อไม้จ้ะ กระแสเพื่อกันยอดมันกะปิดไปกินก็ได้จ้ะ อันนี้มันมีหมักหาวเนาะเพราะว่ามันมันเป็นละกะ กินบ่ทันมันก็หาวถิ่มมันแก่ถิ่มเลย ปล่อยมีแต่ถาอันใหม่ขึ้นมาแล้วก็ถากินนะ นู่นอันแก่อยู่อยู่ปลายมันพูจ้ะ ปลายมันก็เฮาเอาบ่ถึงเฮาก็บ่เอาเนาะเฮาเอา แค่ตอนแค่อันที่เฮา จิบถึงก็พอแหละ มันก็ซะเย็นสบายอยู่เด้ ฮะ มื้อนี้รู้สึกว่าสิแดดแบบแฮมแฮมแดดแบบเผาไหม้กันคัก เซาเจียวมามากระเสกตัวนี้ก็ แม่เซาเจียวเพิ่นตำมาหุงถาอยู่ตอนนี้ <laughs> ทา ทาทาเครื่องยุบกะทามากระเสกน้ำเฮาก็ เฮาก็เพื่อสิลงไปเนาะนั่งอยู่นี่แหละ อยู่ในอากาศเย็นดีอยู่จ้ะโอ้ยลงไปนั่น ลงไปลุมลงไปข้างล่างเนาะอากาศฮ้อนฮ้อนอบเอาคัก ดำหน้ากะดำหน้าตากแดดสักแม่นฮ้อนสักแม่นแดดคัก แหมลังเลยเนาะกันเนี่ยเขากลุ่มดำหน้า <laughs> ข้างหลังนี่โอ้ยสู่แดดคัก เก็บมากระเสกท่านอะไรอ่ะจำได้นี่ มันจะเก็บเอา พอกินเท่าเนี่ยแหละจ้ะ นี่ โอ้ย หายากแท้ โอ้ยตกเลย ลงมาเรียบร้อยทุกคน มากระเสกเข้ากะ ได้จำนี่ <laughs> อยู่แต่กับไห้กับหน้าเฮาก็ได้ ดำหน้ากับท่านกับท่านนั่นแล้วจ้ะ ดาสิสูบได้อีกประมาณสองสามไห้พอละจ้ะ เฮาดำเพราะว่าบ่มีน้ำ บ่มีน้ำฝนมีแต่น้ำนองสูบเอาฝนบ่ตกห้ำซ้ำ พอเฮ็ดกินอยู่ เรียบร้อย อันนี้มันเหมือนสีแก่แต่พอกินได้อันนี้อ่อนแห้งเก็บอ่อนแห้งโพด เก็บซ้ำนี่นะจ๊ะ เอามาหอดเทียนแล้วก็สิตำมาคุง แม่เพิ่นพานไว้ถาเฮาแล้วจ้ะ ผักเลนเบิดละเหลือแต่บักนาวดียังเหลือบักนาวทุกคน บักนาวเฮาก็เหี่ยวค่ะ
ไม่
ผ่านมาเป็นทิศแล้ว
ใส่จะจะจะเป็น
ตั้งแต่ไปตลาดตั้งนานนะจ๊ะ แต่บ่หลายดอกแม่เพิ่นกินบ่เผ็ด แต่เอากินเองก็ ใส่บักหลายเลยแหละ แต่มาคงสบับเฮาก็ซีมเอาซีมเอาแล้วเนาะ <laughs> เที่ยวแต่ซีม ข้างล่างมันแดดแห้งจนจ้าเลย โทรศัพท์มาสู่แสงบ่ไหว ตามแบบสบับบ้านๆมีหยังก็ใส่ไปขาดอิหยังก็บ่ใส่ รสชาติก็ไปทางไหนก็บ่รู้ดอกแล้วแต่ แล้วแต่เครื่องมันมีนั่นแหละ
ทำแบบได้เขาจะว่ากูบ่เป็น ทำบ่เป็นก็จะว่าแล้วแต่
<laughs> แล้วแต่แล้วเนาะมันมีเครื่องเลย
ทำเป็นอยู่แต่บ่จักรสชาติมันสิ
อืม จัดรสชาติไปทางไหน
ตำเป็นอยู่ฟาดสิโคกต่ำต่ำ
เขาเฮ็ดกินเป็นนะเฮ็ดกินบ่แซ่บพี่น้องมันต่างกันเฮ็ดบ่เป็นคือใส่ยังบ่ได้ เออ อันนี้ตำบ่แซ่บ
เป็น
อันนี้ตำบ่แซ่บ ใช้เครื่องปรุงยังไงก็บ่แซ่บไปค่ะ มันแซ่บอยู่แล้วนี่แต่มันหูจึกจืดไป
เป็นน้ำปลาร้า
คง แล้วแล้วจ้า หน้าตาก็สีจืดเนี่ยเนาะเพราะว่าเครื่องมันมาครบ ก็กินเขาแล้วแล้วจ้ะ มีลาบเป็ดแล้วก็ผักกินกับ มีมะเขือ ผักบวบมะแข้งหนึ่งจ้ะ มะเขือ
ใส่ชมนิดหนึ่ง มะนาวก้อย
ทางก็มีมามานั้นเผากินน้ำอีกได้ นี่ลืมมะเขือเขาเลย
โดด
ลูโดด
หาคนขึ้นเมื่อแล้วพ่อจะ กินข้าว
ทุกคนตอนนี้ชัดเจนว่ากินข้าวเรียบร้อยแล้วก็สีลงหายลงหน้าเนาะ จ้า จีขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องก็ฝากพ่อแม่พี่น้องก็ติดตามกดไลค์กดแชร์และและอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจสาวเจียวเด้อจ้าสวัสดีสบายดีจ้า